เคยสงสัยไหมครับว่า NetaV เปิด Air หนึ่งชั่วโมงจะใช้ไฟเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการทดสอบกันครับ
อ่าทีนี้นะครับได้ขยื่นรถนะครับจอดตากแดดครับตอนนี้ครับก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับจะใช้เวลาตอนนี้เลยนะครับแดดประมาณหนึ่งไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เที่ยงจัดๆจะเริ่มทำการเปิดแอร์นะครับแบตเตอรี่ชาร์จเต็มจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ reset reset ไว้แล้วกัน แอร์จะอาจจะลองตั้งโหมดสถิตแล้วกันนะครับผมใช้โหมดสถิต เหยียบเบรกเข้าสถิตมัน delay โหมดสถิต เหยียบเบรก หน้า ตอนนี้เหยียบเบรกอยู่ ใส่ P อ๋อมันช้านะครับผมการใช้สถิตเนี่ยจะช้า โอเคทีนี้ผมเริ่มเปิดเครื่อง กดไปหนึ่งทีนะครับจะเปิด เอ ซี เอ ซี ทันที พัดลมจะใช้แค่เบอร์หนึ่ง ที่ยี่สิบสามนะครับจะใช้ต่ำสุด ทีนี้นะครับ ให้ครบหนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้เราเริ่มที่เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับไปที่ สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับทีนี้เราก็จะวัดค่าไฟง่ายๆเลยด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับด้วยสภาพอากาศแบบนี้นะครับ โอเคแล้วครับผมจับเวลาแล้วนะครับผมนี่ แอร์นะครับก็จะกินไฟราวๆนี้ครับ แอร์นี่เป็นอุปกรณ์ที่กินไฟที่สุดละ นอกจากมอเตอร์นะเดี๋ยวพอทำอุณหภูมิได้นะครับก็จะลดถ้าอุณหภูมิทำได้แล้วมันก็จะลดลงเนี่ยอย่างเงี้ยมันลดลงแล้วถ้ามัน max max ก็คือสองตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับอุณหภูมิเริ่มเย็นแล้วนะแป๊บเดียวก็เย็นแล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะมีการเปิดประตูบ้างนะครับไม่ได้ปิดประตูตลอด ก็จะมีการเสียพลังงานเสียความเย็นก็เอาแบบตามใช้งานทั่วๆไปเนี่ย การใช้งานทั่วๆไปจะ เดี๋ยว นะครับจะไม่ได้อยู่แต่ อาจจะไม่ค่อยได้เปิด แต่อย่างน้อยมันก็มีแดด ซึ่งมันก็เป็นการใช้งานจริง ถ้าเราจอดตากแดดดูซิว่าจะไปกินเท่าไหร่นะครับ แต่แอร์เนี่ยเด้งขึ้นขึ้นลงกินตอนนี้ยังกินเยอะแต่ถ้าเริ่มใกล้ได้เวลาผมจะถ่ายอีกทีมันกินแตกต่างในเวลาโดยสารเย็นนะครับจะตัดไหมแอร์มีการตัดอะไรไหม แต่ผมไม่แน่ใจนะเหมือนจะไม่ค่อยจะตัดเลยนะแต่ก็เคยเหมือนจะตัดเหมือนกันที่เดี๋ยวพิสูจน์ว่าเป็นยังไง เสียงเหมือนอะไรรู้ไหมครับ เสียงเหมือนคอมเพรสเซอร์ แอร์บ้านนะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์บ้านก็จะดังแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเบาลงหรือเปล่า ตอนนี้เสียงยังดังอยู่ น่าคิดว่าน่าจะดังเท่าเดิม จากที่ฟังเสียงจะ อุณหภูมิเริ่มเย็นมากก็จะตัดบ่อยนิดนึง แต่ก็จะติดขึ้นมาอีก แต่ไม่นานนะครับ แต่รอบนี้นานกว่าเดิม ผมได้ยินเสียงคอมแอร์นะครับ แล้วก็พัดลมทำงาน ไม่รู้ว่าการปิดเปิดบ่อยมันจะดีหรือเปล่านะครับ แต่การถ้าถ้าจอดนิ่งอ่ะ มันจะไม่ได้ลมจากหน้ารถเวลารถวิ่งนะครับผม แต่ถ้าได้ลมจากหน้ารถเวลารถวิ่ง คิดว่าคอมแอร์มันก็จะทำงานน้อยลงนะ เพราะมัน อุณหภูมิมันเย็นไง พอมันเย็นแล้วทีนี้มันก็น่าจะตัด แต่นี่ก็ยังการทำงานก็ยังตัดนะครับ แต่หรือว่าต้องให้รออุณหภูมิสูงกว่านี้ แต่มันรู้สึกเป็นการตัดจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม น่าจะอุณหภูมิในห้องโดยสารดีขึ้น แล้วก็ไอ้ที่วัดอุณหภูมิที่ด้านในครับ เป็นอุณหภูมิภายนอก ผมตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็น อุณหภูมิมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างแต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นอุณหภูมิภายนอกครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศานะครับตอนนี้ อืม คอมแอร์ดังนะครับผม แล้วก็มีการตัด โอเคนะครับ ว่ามีการตัดนะ แต่เราจะดูว่า ผมไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะ ไม่ได้เอามิเตอร์มาวัด แต่เดี๋ยวจะไปเอามิเตอร์นะครับ ไปไว้ในห้องโดยสาร นี่ผมยังไม่ได้เปิดรถเข้าไปเลยนะครับ อ่า น่าจะไม่ไม่เห็น ก็โอเคครับผมได้เวลาแล้ว ก็ จัดเวลามันได้เวลาเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว นี่ ภูมิตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ที่ยี่สิบห้านะ เท่าไหร่ยี่สิบห้าจุดเก้า อุณหภูมิห้องโดยสารตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ คือมิเตอร์ตัวนี้ วัดอยู่แถวๆคอนโซลตรงกลางนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ ที่หน้าปัดนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า ก็แสดงว่าอุณหภูมิที่โชว์เนี้ยคือคือเป็นอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย แต่ว่า เครื่องปรับอากาศล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการปิดเลยกัน การกินไฟก็จะอยู่ที่เลนส์ประมาณนี้นะครับผม จริงๆอ่ะ ถ้ารถวิ่งอ่ะ มันจะกินเขากินเพราะเนื่องจากว่าไอเอาอากาศอะระบายความร้อนที่คอมที่ที่แผงคอมแอร์ของรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคอมบ้านนะครับ แต่ว่าคอมตัวคอมตัวแผงอ่ะจะแค่อยู่แล้วแยกกันจุดนะ ตัวแผงเอาไว้หน้ารถ ตัวคอมเอามาแยกต่างหาก ซึ่งมันก็ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันก็ได้ระบายความร้อนด้วยกันเลยแต่ถามว่าโหมดสถิตอยากรู้ไหมว่าโหมดสถิตแล้วมันจะดับไหมเดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้า การกินไฟอ่ะลืมบอกไปเลยนะครับผม ก็สรุปเลยนะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบชั่วโมงหนึ่งอ่ะ กินไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่เหลืออยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเราจะหายไปประมาณหกกิโลเฮ้ยไม่เยอะ สองเปอร์เซ็นต์ หายไปหกกิโลก็คือใช่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะวิ่งได้ เฉลี่ย รถเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้เฉลี่ยสามกิโลใช่ไหมถ้าคิดเป็นกิโลวัตต์หายไปประมาณหนึ่งกิโลวัตต์หรือเกือบหนึ่งกิโลวัตต์เออเนี่ยลองคำนวณดูนะครับระยะทางที่เหลืออยู่ก็สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ โอเค เลยนะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบนะถ้าเราปิด เอ ซี เนี่ย คอมแอร์ก็ตัดเหมือนกันนะครับผมเปิดพัดลมถ้าใครวิ่งจริงๆก็ แนะนำนะครับ Data ปิด เอ ซี นะครับสาเหตุที่คอมแอร์เขาไม่ตัดเนี่ยผมรู้แล้วเพราะว่าเขาตั้งได้แค่ยี่สิบสามนะครับทำไม่ถึงยี่สิบสามคือมันทำยังไงก็ไม่ถึงยี่สิบสามเราเมืองร้อนนะครับผม เนี่ยเป็นสาเหตุที่ผมเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าก็จะมาทำการทดสอบอีกทีนึงครับหลังจากบุหลังคาเรียบร้อยแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ทดสอบไปหนึ่งชั่วโมง กินไฟไปประมาณหกกิโลกับอีก สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียไปหกกิโล ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งกิโลไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะเลย หนึ่งชั่วโมงถือว่าไม่เยอะเลย และถ้าเราเทียบกับการที่เราวิ่งห้าสิบกิโลเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม กับการปิดแอร์เราจะเสียสูญเสียพลังงานไปประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ตีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าว่ารถวิ่งได้ลมจากการวิ่งมานะครับผมคอมแอร์น่าจะทำงานไม่หนัก และอีกอย่างหนึ่งก็ เย็นมากกว่าเดิมไม่เหมือนจอดนิ่งนะถ้าเราวิ่งจริงๆอาจจะกินประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่ผมคำนวณคร่าวๆจากการวิ่งจริงก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งมันก็ตรงจริงๆครับโอเคครับก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวฝากไปแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อย ไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ การราคาแล้วนะครับผมก็ทดสอบอีกครั้งนึงครับ